เมนูพล่าหมู นำหมูหั่นชิ้น พอดีคำ ปรุงด้วยผงชูผงปรุงรส รสดี มะนาว นำเนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ ให้พอประมาณแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมะนาว ผสมผงปรุงรส รสหมูสับ รสดีปรุง ด้วยน้ำปลา ตามใจชอบ เน้นเค็มก็ใส่เค็ม เน้นปานกลางก็ใส่แค่พอปานกลาง
เพราะว่าถามมาแล้วมันไม่มา ก็แล้วแต่
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เนี่ยถูกกว่าบ้านนี้15 บาท บ้านนู้นขาย260ไอ้260บ้านเขา300บ้านอีแมว แต่มันกินดีอยู่กาเนี่ย แต่กาเขียว
อันนี้กินสีสีม่วง
ใส่ผงชูรส
กาเด็กขยันแบบร้อย
180
230บ้านใหญ่กาเด็กขยันเนี่ยก็บอกว่าอีแมวเดี๋ยวมันซื้อแพง
ว่า280ซื้อทำงานแหละ
ได้เวลาไปส่งข้าว4 โมงครึ่งเลย
ไม่ใส่เค็ม ไม่เอาถั่วออกมาล่ะ บอกว่าจานไม่สวย ที่แบบพริกมันแล้วลูกแสบปาก
แล้วก็ตามด้วยพริกป่น
โอ้ยสองหน่อมาทำไมอะลูก ลูกนั่นข้างล่างเป็นดันว่ะ มันไม่กัดแล้วไม่กัด
ใส่ตามชอบนะคะเผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะใส่ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พอประมาณ
มันไม่อาบน้ำเนี่ยมันดัน มาแล้ว จะเอาใส่ลูกเหลืองอะ เหลืองมันต่ำเนี่ยเอามือถึง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาลูกเหลืองนะ ที่พวกสองลูกเหลืองมา มันทับไปยังอ่ะ เอาลูกเหลืองหนูนะ ลูกพวกสองลูกอ่ะเดินไปเข้าไปข้างในแหละข้างล่างต่ำมาลูก
คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เห็นไหมล่ะ เออเขาจะไว้ที่วัด ออกพรรษาและสุกแล้วน่ะ มันเหลือสุกแล้วลูกหรือว่าเขาจะไว้ที่วัดไง
บ้านนี้ชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆค่ะ
แต่มันเย็นด้วย มันแก่ โอ้มันพูดอะไรล่ะนั่นมันแก่นะ
แล้วก็ตามด้วยผงข้าวคั่ว
ดำมาทำไม ดำสวัสดีแม่ยังอ่ะ ฮะ ครับด้วย ลูกสวัสดีทนายด้วยขึ้นไป ขึ้นไป นะขึ้นมาตี วางไว้สวัสดีทนายด้วยไปถอดรองเท้า ทำไปทำแล้วนอนมันก็ทำหมดเลยเว้ย สวัสดีทนายด้วยเนี่ยไปขึ้นไป ไปเดี๋ยวแม่กลับจะรถไปทำงาน เอาแม่ให้ไหมล่ะ ให้เอาไปเดียวเอาไหมล่ะ โอ้ยไม่แก่เปล่าลูก บีบดูสิ
แล้วก็ตามด้วย
นี่
ผัก
มันดำๆเนี่ย
ต้นหอม ใบสะระแหน่
นี่รู้ว่าไปเนี่ยมันดำๆ มันได้กินได้ หวาน ไม่บอกมันแก่ไปเผา มันแก่ วางไว้ของมันมาเขาตัว โอเลียไอ้ยังไง
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ขอตายอยากให้หมอให้สวัสดีตาก่อน ถือไปก็ได้เอาถุงไปลูก ถุงเอา สวัสดีตาก่อน เบียดแม่บอกว่ายังไง
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ
สวัสดีครับ